ยาฮู เย
เย้
้ จริงปะเนี่ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
แม่งบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เย้
มันพุ่งไปแล้ว
ย อะไรเนี่ย เหมือนรถพุ่งไปจริงๆเลย
วู เย
บื้อ กูอยู่ที่ไหน วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กัน
มันจะต้องมันมากๆแน่เลย เพราะว่านี่คือสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าพิเศษมากๆเลยนะครับ ที่พวกเราได้ออกมาเที่ยวกันแบบนี้
มาโว้ย มาโว้ย เข้าสวนสนุกกันเลย
ดูดิ มีการตกแต่งแนวฮาโลวีนด้วย ใช่แล้วครับท่านอาจารย์ ช่วงนี้ของเดือนตุลาดิสนีย์แลนด์จะจัดธีมฮาโลวีน
ที่นี่สวยจังเลยนะ มองไปทางไหนก็น่าตื่นตาตื่นใจไปหมด ไม่ไหวแล้วโว้ย กูอยากวิ่งไปให้ทั่วเลย พวกมึงตามกูมานะ
ดูนั่นสิ นั่นปราสาทนี่นะ
โห ใหญ่ชะมัดเลยนะเนี่ย
นี่คือสัญลักษณ์ของดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์แลนด์ทุกที่จะต้องมีปราสาทแบบนี้กันหมด เจษฎา แล้วตรงนั้นใครเหรอ นั่นคือคุณวอลต์ดิสนีย์ครับท่านอาจารย์ เขาคือผู้สร้างสวนสนุกแห่งนี้ขึ้นมาครับ ยิ่งใหญ่จังเลยนะคนคนนี้
พวกมึง มัวทำอะไรกันอยู่ ไปหาเครื่องเล่นเล่นกันเถอะ
ไปสิ แต่ว่าเราจะเล่นเครื่องเล่นอันไหนก่อนดี ผมแนะนำว่าให้เล่นเครื่องเล่นซูโทเปียกันก่อนนะครับ เพราะว่านี่คือเครื่องเล่นที่ใหม่ที่สุดของสวนสนุกแห่งนี้แล้ว หู อะไรกันเนี่ย เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลย
ทำไมมันอลังการไปทุกมุมเลยวะเนี่ย
นี่คือโซนจากแอนิเมชันเรื่องซูโทเปีย เป็นดินแดนที่เหล่าสัตว์มีสติปัญญา และสร้างสังคมเหมือนกับมนุษย์
ถึงว่ามีโปสเตอร์รูปสัตว์เต็มไปหมดเลย เครื่องเล่นในนี้จะต้องมันมากๆแน่เลย
รีบไปเล่นกันเถอะ
อะไรวะเนี่ย ทำไมคนเยอะแบบนี้เล่า
ก็นี่เป็นเครื่องเล่นที่ได้รับความนิยมสูง คนก็เลยเยอะแบบนี้แหละ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ได้เข้ามาแล้ว
เอ้ยนั่นมัน ตำรวจเสือดาวนี่นะ
ตัวอ้วนน่ารักจังเลย
นี่เป็นหนึ่งในตัวละครสมทบในเรื่องนะ
อย่าบอกนะว่าต่อคิวมาแทบตายเพื่อมาดูไอ้แมวเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง นี่ยังต่อคิวอยู่เลย
แล้วนี่ต้องต่อไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย แต่ว่าลองดูสิ มันมีการเล่าเรื่องระหว่างรอคิวด้วยนะ
จริงด้วย ตอนแรกเราอยู่ในสถานีตำรวจ แล้วตอนนี้ก็มาที่ห้องขัง
เหมือนว่าจะมีนักโทษแหกคุกอยู่นะ
นั่นไง สัตว์สามตัวนั้นแหกคุกออกไป เครื่องเล่นนี้เราจะได้รับบทเป็นตำรวจที่ขับรถไล่ล่าตามจับคนร้ายครับ จริงเหรอเจษฎา งั้นแบบนี้ก็สุดยอดไปเลย
จะได้เล่นแล้วโว้ย รอจนเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
นี่มันเป็นรถตำรวจเลยนี่นา
เอาล่ะกูขึ้นคนแรก พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย อุ้ย เปิดมาก็หนาวเลย นี่เจษดา แล้วกระต่ายกับหมาจิ้งจอกนั่นคือใครหรอ
เป็นตัวละครหลักในเรื่องซูโทเปียน่ะ กระต่ายคือจูดี้เป็นตำรวจ ส่วนหมาจิ้งจอกชื่อว่านิกเป็นมิจฉาชีพ
แม่งพูดแต่ภาษาจีนกันกูฟังไม่รู้เรื่อง
好了，等我们信号。
ไปแล้วไปแล้ว เย้ย ควันอะไรล่ะเนี่ย อุ้ย สุดยอด โอ้โอ้โอ้ อุ้ย แม่งโคตรดีเลยว่ะทำอลังการจัดเลย คุ้มมากๆเลยนะเนี่ยที่ต่อคิวมาเล่นน่ะ ไอ้เจ้าพวกนั้นกำลังจะหนีไปแล้ว รีบตามมันไปเร็ว
เอ้ย เด้งด้วย เด้ง
อุ้ย เครื่องเล่นมันทำดีจังวะ
ใช่ ภาพโคตรชัดเลยมึง
ยาฮู มันสุดๆไปเลย โอ๊ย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 เอียงเอียงเอียง
จับเอาไว้ดีๆมึง
อู้ อ้าวเฮ้ย เปลี่ยนฉากแล้วเหรอ ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้วะ
เมื่อกี้ยังขี่รถไล่ล่าอยู่เลย ตอนนี้กลายเป็นเมืองไปแล้ว
มันสุดยอดมากเลยนะเนี่ย เหมือนไม่ได้อยู่ในเครื่องเล่นเลย แต่เหมือนเราอยู่ในโลกการ์ตูนจริง
ๆ นั่นน่ะสิอรุณกร โคตรสุดยอดเลย
แล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้เจ้านี่มัน คืออะไรเหรอเจษดา
ทำไมมันมืดไปหมดเลยล่ะ
อย่าบอกนะว่าจะมีอะไรน่ากลัวออกมานะ
เฮ้ย อะไรแวบๆวะนะ
หลุดออกมาแล้ว
นั่นไงล่ะเจ้าคนร้าย รีบตามมันไปเลย แหวนแหวนแหวน
อุ้ย ดีจัด ดีสุดยอด ดีจนไม่รู้จะพูดยังไงเลย
เหมือนว่าตอนนี้เราเข้ามาในกระเช้าเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เวรแล้วไง
เย้ ย
อื
ตก ตกแล้ว ตกแล้ว
อ
เอ้ย รอดไปที
นั่นไงล่ะ จับคนร้ายได้แล้วหนึ่ง ไปต่อไปต่อ เครื่องเล่นนี่แม่งโคตรมันเลย นี่มันเจ้าแฟลตนี่นา ใครเหรอเจษดา เขาเป็นตัวละครสล็อตในเรื่องน่ะ ปกติจะทำอะไรชักช้า แต่ว่าถ้าเรื่องขับรถเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เฮ้ยเฮ้ย
เย้
มันพุ่งไปแล้ว
ย อะไรเนี่ย เหมือนรถพุ่งไปจริงๆเลย
วู้ยังยังนี่ยังไม่จบโอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย
จะชนแล้วจะชนแล้ว
หลบทางไป
เบ้ย สนุกสุดๆไปเลย โอ้ โอ้ จบแล้ว โคตรมันเลย
เครื่องนี้แม่งห้าดาว ห้าดาวไปเลย โคตรมันโคตรดี
อุ้ย ตรงนี้สวยจังเลย มีนักร้องกระจงมาร้องเพลงให้ฟังตอนจบด้วย โอ้ย ดี ดีมากๆเลย นี่ขนาดเครื่องเล่นเครื่องแรกนะเนี่ย
ไอ้ที่เราต่อคิวมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่ให้อภัยได้เลย
งั้นต่อไปจะเล่นเครื่องเล่นอะไรดีอะในดิสนีย์แลนด์นี่จะมีเครื่องเล่นเก่าแก่อยู่อย่างหนึ่งครับท่านอาจารย์
มันคืออะไรวะ
มันชื่อว่ารถไฟคนแคระ
โอ้โห คนเยอะอีกแล้ว
เอาหน้ามึง เมื่อกี้ก็รอนานแบบนี้ แต่สุดท้ายก็สนุกนี่ นี่เจษดา แล้วรถไฟคนแคระนี่มาจากการ์ตูนเรื่องไหนหรอ มาจากเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดครับท่านอาจารย์ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ไปกันเลย ปูนปูนยาฮูเย้อู้เย้
ฮือ บู เฮ้ย
โคตรมันโคตรมัน
นี่ไงทำคนแคะ
อุ้ยยังสวยเลย หายโฮหายโฮเสร็จงานแล้วก็ชัยโยตุดดุดตุ๊ดตุ๊ดตุดดุดตุ๊ดตุ๊ดไฮโฮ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 
ไฮโฮไฮโฮเสร็จงานแล้วก็ชัยโยตุดดุดตุ๊ดตุ๊ดตุดดุดตุ๊ดตุ๊ดไฮโฮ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 
ไฮโฮ
ไฮโฮ
ไฮโฮ ไฮโฮไฮโฮเสร็จงานแล้วก็ชัยโยตุดุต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 ุดุตุตุไฮโฮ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 
โคตรสนุกเลยว่ะ
แม่งสุดๆไปเลย ไปต่อเลยไปต่อเลยยาฮู เย้
เย่จบแล้ว โคตรสนุกเลย งั้นจะเล่นอะไรกันต่อดี ตรงนี้จะมีเครื่องเล่นหมีภูอยู่นะครับ
ไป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 
เครื่องเล่นนี้รอคิวไม่นานเลย นี่เป็นเครื่องเล่นระดับกลางนะครับ เลยไม่ได้รับความนิยมสูงแบบนั้น
ภาษาจีนให้เพียบเลย แล้วกูจะอ่านออกไหมเนี่ย
นี่มันเหมือนเรากำลังเข้าไปในหนังสือเลย โอ้ยังกับฝันไปเลยนะ
นั่นนั่นไอหมีภูอยู่ตรงนั้น
เอ้ย น่ารัก หมีภูพยายามจะเก็บน้ำผึ้ง
นี่ขนาดเครื่องเล่นเด็กน้อยแบบนี้ยังทำโคตรดีเลย ไอ้เรื่องนี้มันจะมียีราฟไหมเนี่ย
เท่าที่ฉันรู้ไม่มีนะ
โอ้จริงดิเซ็งเลย
จิงโจ้น้อยกำลังจะลอยไปแล้ว
จับเอาไว้
โห แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย บ้านนกฮูกงั้นเหรอ
เตรียมตัวเปิดประตู แอด
เอ้า ตรงนั้นมีเสือโผล่มาด้วย นั่นชื่อว่าเจ้าทิกเกอร์ครับท่านอาจารย์ มันจะชอบกระโดดไปมา
อ่ะดึง อ่ะดึงอ่ะดึง
เครื่องเล่นมันกระเด้งไปด้วยว่ะ
เฮ้ย พอสักทีไอ้เสือ กูเด้งจนเจ็บตูดไปหมดแล้ว
ดึง ดึง ไม่จบว่ะ ยังเด้งอยู่เลย แต่แบบนี้ก็สนุกดีนะ เหมือนเราได้เป็นทิกเกอร์เลย หมีภูกำลังหลับ น่ารัก อุ้ย มีฟ้าผ่าลงมาด้วย เอ๊ะ ในนี้เหมือนเราเข้ามาในความฝันของหมีภูเลย
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ย สวยจังเลย ของโคตรดี ของโคตรดี นี่กูพูดคำนี้ไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย มีความสุขจังเลยนะแบบนี้ เหมือนว่าในความฝันของหมีภูจะมีแต่น้ำผึ้งเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย กูว่าในน้ำผึ้งแม่งต้องมีอะไรวะ มันถึงฝันหลอนขนาดนี้ น่าประทับใจจริงๆเลยนะ ดีสุดๆไปเลย นี่เหมือนจะจบแล้วปะวะ เฮ้ยไม่จบว่ะ นี่เหมือนเรากำลังไหลไปตามน้ำเลย มีน้ำไหลมาจริงๆด้วย โอ้โหยอลังการไปไหมเนี่ยมึง นี่เป็นเครื่องเล่นเด็กน้อยแท้ๆ ถ้าแฟนคลับหมีภูมาเล่นเครื่องนี้ไม่เยี่ยวแตกเลยเหรอเนี่ย นั่นนั่นมีพิกเลตด้วย หู ดีมากอะทำดีเกินไปแล้ว นั่นนั่นขนาดน้ำท่วมมันยังห่วงกินน้ำผึ้งอยู่อะ จบแล้วโว้ย สุดๆไปเลย เย้ จบแล้ว ออกมาจากหนังสือแล้ว สามเครื่องเล่นที่ผ่านมา ยังไม่มีอันไหนผิดหวังเลย เจษดา แนะนำอันต่อไปมาดิ
งั้นเราก็ไปเล่นปีเตอร์แพนกัน นี่เป็นเครื่องเล่นอะไรหรอเจษดา เป็นหนึ่งในการ์ตูนชื่อดังของทางดิสนีย์ครับท่านอาจารย์ ถ้าท่านอาจารย์ชอบเครื่องเล่นเมื่อกี้ ท่านอาจารย์ก็น่าจะชอบเครื่องเล่นนี้เหมือนกัน
เครื่องนี้ให้เรานั่งเรือด้วยเหรอเนี่ย สงสัยได้ออกทะเลแน่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่เรากำลังบินอยู่
จริงด้วย ทำได้ยังไงอะ เครื่องเล่นนี้ไม่มีรางเลย ทำไมเรือลำนี้ถึงลอยได้ล่ะ เครื่องเล่นนี้รางจะอยู่ด้านบนนะครับท่านอาจารย์ เลยจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังบินอยู่นะครับ
โอ้ แบบนี้นี่เอง สุดยอดไปเลยนะเนี่ย โอ้ย โคตรดี โคตรดี พวกมึงดูนั่น เรากำลังบินอยู่เหนือเมือง หู แม่งบ้าไปแล้ว อะไรกันเนี่ย อลังการสุดๆเลย
ในนี้มันงดงามสุดๆไปเลย
ฉันไม่รู้จะมองไปทางไหนแล้วเนี่ย มันสวยไปหมดเลย ใช่อรุณกร ไม่รู้จะมองทางไหนดี มันน่ามองไปหมดเลย จบแล้วจบแล้ว เครื่องเล่นนี้ก็ดีสุดๆไปเลย ขนาดไม่เคยดูปีเตอร์แพนนะเนี่ย แต่กูว่านะ เราเล่นเครื่องเล่นเด็กน้อยมาสองอันติดแล้ว น่าจะเล่นอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้หน่อยนะ
งั้นมันก็อยู่ด้านหลังนายแล้วแหละภูวลิต นี่คือเครื่องเล่นทรอน เป็นรถไฟเหาะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสวนสนุกแห่งนี้เลย
โห มีคนกรี๊ดแบบนี้เลยเหรอเนี่ย งั้นก็ไปกัน เครื่องเล่นหวาดเสียวหวาดเสียวแบบนี้ คนรอต่อคิวไม่เยอะแน่ เอาเฮ้ย ไงคนเยอะขนาดนี้เล่า
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เฮ้ย เจ้าเครื่องเล่นนี้ให้เราขี่บนมอไซค์งั้นเหรอ
เอาแบบนี้ก็มันดี มาเลยมาเลย บึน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 พร้อมแล้ว ขอแบบหนัก
ๆ มันนับถอยหลังแล้ว
เย้
กูอยู่ที่ไหน
โคตรมันเลย
ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลย
เย้ เย้ เย้
อรุณกร อรุณกร
เป็นไงบ้างวะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็มึงสลบบนเครื่องเล่นน่ะดี นี่พวกกูต้องหามึงลงมาเนี่ย
กูว่าเราพักใจไปเล่นเครื่องเล่นเด็กน้อยกันบ้างดีกว่า
แต่กูอยากเล่นเครื่องเล่นที่มันมันๆน่ะ
งั้นเอาแบบนี้เราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่ทั้งสนุก ไม่หวาดเสียว แต่ว่าตื่นเต้น แบบนั้นโอเคไหม
มันจะมีเครื่องเล่นแบบนั้นด้วยเหรอวะ
มีสิ มันชื่อว่า Pirates of the Caribbean
นี่มันหนึ่งในหนังโปรดในดวงใจกูเลยนี่นา ไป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  กัปตันแจ็ค ผมมาหาแล้ว
แค่ช่วงต่อคิวยังรู้สึกถึงความเป็นโจรสลัดเลย หวังว่าจะได้เจอลูฟี่นะ เครื่องเล่นนี้มันจะน่ากลัวไหมเนี่ยเจษดา ทำไมบรรยากาศมาดูหลอนๆล่ะ ไม่หรอกอรุณกร นี่มันคือคุกของเหล่าโจรสลัด เครื่องเล่นนี้คือเครื่องเล่นที่สนุกที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในสวนสนุกแห่งนี้เลย ที่สุดกว่าที่พวกเราเคยเล่นกันมาอีกหรอ ใช่แล้วครับท่านอาจารย์
มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ที่ผ่านมากูก็ว่ายิ่งใหญ่มากแล้วนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว ได้ลงเรือด้วย
เอาโว้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ออกสู่ทะเลแคริบเบียน
บรรยากาศในนี้น่าสนใจจังเลยนะ ทำให้อยากลองดูหนังเรื่องนี้บ้างเลย
เออ มึงลองหาดูนะ ภาคสองกับภาคสามแม่งโคตรมันเลย
นั่นนั่นมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย
สวัสดี ผมมาจากโรงเรียนวัดสวนส้มครับ
พวกนั้นคือใครเหรอ พวกเขาคือคนที่มาทานอาหารในร้านนะครับ โดยตัวร้านอาหารจะเชื่อมต่อกับเครื่องเล่น โห มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย
ไปกันต่อไปกันต่อ อยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง
นี่เราเข้ามาในถ้ำโจรสลัดแล้วนี่นะ สวยจังเลยนะในนี้ นั่นตรงนั้นมีโครงกระดูกอยู่ด้วย
เฮ้ย นี่มันกัปตันแจ็คนี่นะ กัปตันแจ็ค ผมอยู่นี่
เนี่ยหรอแจ็คสเปโร่เหมือนกับคนที่มึงเคยวาดรูปให้กูเลย
ใช่ใช่ นี่แหละสุดยอดโจรสลัด
ลูฟี่ไม่ใช่เหรอวะ สุดยอดโจรสลัดอะ
ใช่ที่ไหนเล่า มันคนละเรื่องกันแล้ว bye bye กัปตันแจ็ค ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เหมือนเรากำลังลงไปในน้ำเลย
จริงปะเนี่ย
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
แม่งบ้าไปแล้ว โห นี่มันสุดๆไปเลย
นี่เรากำลังอยู่ใต้ทะเล
ทำได้ยังไงกันเนี่ย เฮ้ย นั่น ตรงนั้นมีปลาหมึกยักษ์ด้วย
เฮ้ย นี่มันคาเคนนี่นะ โอ้ย ทำโคตรดี ทำโคตรดี อะไรจะดีขนาดนี้เนี่ย
สวย สวยมากๆ ในนี้จะทำกูสติแตกแล้วนะเนี่ย
กูสติแตกก่อนมึงอีก กูนะแฟนหนังเรื่องนี้ มึงคิดดูว่าหัวใจตอนนี้กูเต้นขนาดไหน
นั่นนั่น ตรงนั้นมีนางเงือกด้วย
โคตรสวย กูไม่รู้จะมองตรงไหนก่อนเลยเนี่ย แม่งน่ามองทุกมุม
ใช่ใช่ มันสวยไปหมดเลย สงสัยพวกเราต้องเล่นอีกรอบแล้วมั้ง จะได้มองให้ครบ
เล่นอีกสิบรอบกูก็สู้
แล้วมีเรืออีกลำอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอเนี่ย นั่นคือเรือ Flying Dutchman ครับท่านอาจารย์ มันเป็นเรือที่สามารถดำน้ำได้ ตรงนี้มีสมบัติเต็มไปหมดเลย
อลังการ อลังการ
ช่างวิจิตรอะไรกันขนาดนี้ ทำเหมือนจริงโคตร ไม่แปลกใจเลยว่าท่านี้จะเป็นเครื่องเล่นที่ดีที่สุด ตัวอะไรโผล่มาละเนี่ย ฉลามหัวค้อนงั้นเหรอ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เหมือนเราจะเข้ามาอยู่ใต้ท้องเรือกันนะ มีใครบางคนกำลังเล่นดนตรีด้วย
อย่าบอกนะว่าจะโผล่มาแล้วนะ
เฮ้ย แล้วนั่นมันตัวอะไรอะ
นั่นมันเดวี่โจน นี่แหละตัวร้ายหลักของเรื่อง
มีหนวดเป็นปลาหมึก แถมมีแขนเป็นก้ามปูด้วยเหรอเนี่ย โคตรเท่เลย
ใช่ไหมเล่าใช่ไหมเล่า มึงรีบกลับไปดูหนังเลยนะ
กลับบ้านไปกูจะดูเลย เดี๋ยวนะ ทำไมถึงรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
ใช่ เหมือนมันกำลังจะพีค
นี่มันเครื่องเล่นจริงเหรอวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พวกเรากำลังลอยขึ้นไป ฮื
โอ
อ้
ย แม่งบ้าไปแล้ว
โคตรอลังการ
อุ้ย สุดยอด
ยังกับอยู่ในเหตุการณ์จริงเลย นั่นดูทางนั้น
เรือทั้งลำเลยงั้นหรอ
แล้วเรากำลังเข้าไปตรงกลาง
สุดยอด นี่แม่งเครื่องเล่นในฝันชัดๆ
อุ้ย
ฉากสงครามมาเต็ม ยิงกันสนั่นหวั่นไหว ตูม ตูม
เรือลำนั้นล่มไปแล้ว มีฉากต่อสู้ด้วยว่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ แบบนั้นแหละ นั่นแหละ ฟันมัน ฟันมัน
สู้ๆนะครับผม
กัปตันแจ็ค สู้ๆ นั่นแหละ ยิงใส่มันไปเลย
เอาไม่โดนน่ะ
รอดูไปก่อน
เย้ย น้ำทะลักมาแล้ว
เห็นไหมเล่า กัปตันแจ็ค สุดยอด ตูม ตูม
เฮ้ยเฮ้ยแต่เหมือนว่าแรงระเบิดเมื่อกี้มัน โอ้ย
อุ้ย สุดยอด
มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย กูขอสัญญาเลยว่ากลับบ้านไป กูจะต้องดูหนังเรื่องนี้ให้ได้
แต่ว่าถ้าจะดูดูแค่ภาคหนึ่งถึงภาคสี่พอนะ ภาคห้าโคตรกากเลย
จบแล้ว ประทับใจสุดๆไปเลย
ของโคตรดี ของโคตรดี
มันทั้งสวย ทั้งตื่นเต้น ทั้งเกินคาด ไม่คิดมาก่อนเลยนะ ว่าเครื่องเล่นจะทำอะไรแบบนี้ได้น่ะ
ได้เล่นเครื่องเล่นไม่กี่เครื่องเอง แป๊บๆก็จะมืดแล้ว
แต่ว่าพวกเรายังมีเวลาไปเล่นเครื่องเล่นสุดท้ายกันเถอะ นี่คือเครื่องเล่นอะไรหรอเจษฎา
ไม่ต้องไม่ต้อง เครื่องนี้มึงไม่ต้องสปอยเจษฎา ขอกูไปเจอเอง
อะไรกันเนี่ย นี่เรากำลังบินอยู่งั้นหรอ ใช่แล้วครับท่านอาจารย์ เจ้าเครื่องนี้มันจะพาเราบินไปเที่ยวรอบโลก
เฮ้ย มีหมีขาวตรงนั้นด้วย มึงได้กลิ่นกันไหม นี่มันเป็นกลิ่นของทะเล แบบนี้รู้สึกเสียวขายังไงก็ไม่รู้ เอ้า แล้วอยู่ๆมาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ย ที่นี่คือออสเตรเลียครับ สุดยอดไปเลย เฮ้ย มีช้างด้วย มียีราฟปะเนี่ย ได้กลิ่นของหญ้าด้วยว่ะ เออเออเออ กูก็ได้กลิ่น นี่ไง มากำแพงเมืองจีนแล้ว ยังสวยเลย เดี๋ยวเราก็จะได้มีโอกาสไปที่นี่กันด้วยครับ มาโผล่ทะเลทรายแล้ว มีพีระมิดด้วย มาโผล่ทัชมาฮาลแล้ว อลังการสุดๆอีกแล้ว โอ้ย สวย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโว้ย เต็มตาจริงๆเลย นี่นี่ ตรงนี้ได้กลิ่นทะเลกันไหม ใช่ เจ้าเครื่องนี้มันต้องปล่อยกลิ่นออกมาแน่เลย หูย น้ำตกแม่งโคตรใหญ่เลย มาโผล่ปารีสกันแล้ว และนี่ก็คือเซี่ยงไฮ้ โอ้ย ดีสุดๆไปเลย ปรบมือปรบมือ เหมือนได้บินไปทั่วโลกจริงๆเลยนะ เครื่องเล่นทุกเครื่องเล่นในนี้คือดีทุกอัน ไม่มีอันไหนที่ผิดหวัง วันนี้พวกเราสี่คนได้รับประสบการณ์ที่ดีมากๆ จากสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ แต่ว่ามันยังไม่จบเท่านี้ เพราะว่ายังมีสวนสนุกอีกที่หนึ่งที่เราจะต้องไปกัน มันคือสวนสนุกยูนิเวอร์แซลปักกิ่ง และที่นั่นมีเครื่องเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป ช่องปิกนิกการ์ตูนเปิดให้สั่งเสื้อแล้วนะครับ มีตั้งแต่ไซส์เด็กถึงไซส์ผู้ใหญ่ และยังมีพวงกุญแจสุดน่ารักให้เลือกสะสมกัน สามารถสั่งได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ หรือทักหาเพจปิกนิกการ์ตูน